ถ้าใครยังอยู่กูแฟนดึงอะ
ก็อย่ากูให้เกาะ
นี่ไง ไม่ต้องละไม่ต้องแฟดละไอ้เหี้ยน่ะ
โอ้กูจะแตกเลย
มึงกลับมาสู้เหรอ
อย่า
เอ้ามึงนึกใครเข้าไปเนี่ย
เฮ้ย
อิวิลิน
อ๋อเอฟลินเหรอนึกว่าไซออนแล้ว มังกรยังอยู่ เอฟลินยังไม่ไปเอา
โอ้ยจะตาย
เกือบเกือบเกือบ
เชียเกือบแตก
3, 2, 1, go!
I'll crush you all เฮียไม่รอกูเลยนี่
เฮ้ยเซนหน้าสายเหี้ยนี่มันแรงนะเว้ย
กูบินมาละ
ขอโทษนะแม่บางทีก็ลืมอ่ะ คนเรามันก็ต้องมีลืมมั่งดิวะ
เรียบร้อย
แปลกๆนะเนี่ย
อ๋อเชื่ออะไรขึ้นอ่ะ
มันโดนบากูอยู่โดนบากูอยู่
สวย
สวย
<coughs>
ก็ตีมาดี ทำอะไรไม่ได้เลย
การทิ้งร่างเงาว่าอะไรที่จะไม่ปลอดภัยน่ะ
อะไรอะอะไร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 เออเป็น
คนดูโง่
AD สู้ support ไม่ได้โง่ชิบหายเลย
โอ้มึง7 คิวอ่ะบูม แถมได้ชัตดาวน์โยเนไปด้วย
อะไรวะเนี่ย เอาเพลงเอาเพลงกูเอาเพลงมันไปหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยแอสน่ะ
โอ้ยโอ้โหทำธรรมชาติกู
หมาโง่
โอ้หมาป่าเพื่อนกูวะเนี่ยไอ้โก้เอาหมูหาย
ๆ <laughs> หมาป่าเพื่อนต้นไม้เหรอ
อ้าวเฮียต่อเดี๋ยวว่าเลยคุณสู้ไหม สู้ไปวะ คุณสู้หรือแฟนทอมดิ
น่าชอทูนะ
ไม่กูไม่อยากได้ใส่เวทเลยจะได้ใส่กายภาพล้วน
ส่งไปเลยความตีไวขั้นสุดยอดอะ
ไม่มัน